นี่ที่ชอบก็คือมายืนชมวิวแบบนี้ โอ้ยนี่ไง ตรงนี้เราก็เห็นปราสาทโอ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดแฮะ
ดูทางขึ้นดิ
ทางขึ้นแบบรกมากอ่ะ เฮ้ยทำไมทางมันแคบเงี้ย นี่มันเป็นทางเข้าอย่างเป็นทางการจริงป่ะเนี่ย หรือว่าเขาพยายามไม่ทำทางให้ดีเพื่อที่ได้ขึ้นกระเช้าเขาไง แคบมากเลยอ่ะ เหมือนลักลอบเข้ามาเลยอ่ะ มีกลิ่นฉี่ด้วยอ่ะ โอ้โห เหม็นมากอ่ะ
ไม่มีใครมาแน่นอน
ใส่แมสก่อนไหมอ่ะ เหม็นว่ะ เหม็นด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้โหโคตรเหม็นเลยอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าปิดอ่ะ Keep access road free emergency route อ๋อ
แค่เสร็จ
อันนี้คือเป็นทางฉุกเฉิน ให้เข้าทางนี้ cash ด้วยอ่ะ เฮ้ย เขาเขียนว่า cash desk ด้วยอ่ะ
ฮะ
แสดงว่าต้องจ่ายชัวร์ๆใช่ไหม เหมือนเขากำลังหลอกล่อเราไปทำอะไรสักอย่างเลยอะค่าเข้า แปด ยูโร Ehrenbreitstein Fortress โอ้โห วิวพันล้านของเรา วันนี้มานั่งกินร้านอาหารด้วยแหละ รับอะไรดีคะนายท่าน
เมนูเล็กไปหน่อยนะดูสิให้ลูกค้าต้องมาคลี่เอาแบบเนี้ย
สั่งเร็วๆทีคะ
เอา Wasser แล้วกัน Wasser คือน้ำเปล่าอ่า
อ่า Wasser ค่ะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่งโอเค นั่งได้นานกี่ชั่วโมง
ตราบเท่าที่นายท่านจะพอใจอะค่ะ
อืม งั้นเอาเบอร์เกอร์มาอีกสักชิ้นนึงแล้วกัน
เบอร์เกอร์อะไรดีคะ เรามีเบอร์เกอร์ซาซิมิ เบอร์เกอร์ชีส เบอร์เกอร์ Königsstein
เอาเบอร์เกอร์ Königstein
รอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ อันนี้
อ่าแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นซาชิมิจะเป็นแบบไหน
ซาซิมิก็อยู่นี่ไงคะ Königstein ก็คืออันนี้ไงคะ
คืออันเดียวกันนี่
เบอร์เกอร์ชีสก็คืออันนี้ไงคะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาผักสดแล้วกัน
สักครู่นะคะ
อืม
ได้แล้วค่ะนายท่าน ทั้งหมดราคาหนึ่งร้อยยูโรค่ะ ราคาข้าวอ่ะแค่สิบยูโรค่ะ แต่ว่าราคาวิวอะค่ะที่เหลือ
ไม่เอาตังค์มา
กระโดดลงไปเลยค่ะ โอ้โห ทำไมเขาให้เราขึ้นฟรีล่ะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า Deutsche Eck Deutsche Eck ก็คือไข่เยอรมันไง Eck แปลว่า corner German corner อะไรเงี้ย
อนุสาวรีย์ตรงเนี้ย Deutsche Eck ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ของจักรพรรดิวินเฮมที่หนึ่งไคเซอร์วินเฮมที่หนึ่งซึ่งเป็นคนที่รวมชาติ Germany